สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับเลิกงานครับแดดล่มล่มตกมาเนี่ย พอดีลุงโปกได้ เมนูเด็ดมาฝากครับ โอ้โห ปลาไหลพี่น้องปลาไหล เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันมาครับจะเฮ็ดเมนูหยังครับเนี่ย ปลาไหลปลาไหล ทีเด็ดครับเดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันว่าจะเป็นเมนูหยังครับผม เดี๋ยวมาเบิ้งน้ำกันครับ สับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวจารย์สุขคั่วเตรียมเครื่องเคียงไว้ก่อนครับ เป็นเมนูผัดครับมาเนี่ย ผัดเผ็ดปลาไหลครับ ของลุงโป่งมาได้บ้านครับไปเที่ยวสงกรานต์ เครื่องเคียงนี่ครับ มีพริกไทยเม็ดไอกระชงกระชาย ใบมะกรูดครับ ส่วนนี้เดี๋ยวจะตำ มีกะเพราสดครับ หอมกระเทียม เดี๋ยวมารับชมน้ำกันครับผมโอ้โหอ้าวคุณจิตาโอ้โหว่าไงครับ ที่เด็ดเลยนะครับโอ้โหคุณจิตาคุณฟ้าเดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะครับเด็ดแน่นอนวันนี้เดี๋ยวจารย์สุขจะ ไอเฮ็ดก่อนจังไหน โอเคครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามชมด้วยกัน เด็ดแน่นอนครับเดี๋ยวขออนุญาตอาหารเครื่องเคียงก่อนครับผม โอเคครับจารย์สุขหั่นไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องเคียงก่อนครับผมเดี๋ยวมัมกำลังแกะเครื่องเคียงครับผมโอ้โห โอ้โหนึกว่า เมียนมามาทางไหนครับโอ้โห ต้องยอมกันครับเดี๋ยวมัมแกะเครื่องเคียงไป โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะเครื่องเคียงกับตามเครื่องเคียงก่อนครับผม
เอ้าเป็นไรสบายดีบ่สนุกเอาผู้ได้อยู่
เดี๋ยวจัดสุกจะผัดแล้วครับผมเดี๋ยวก่อนอนุญาต คั่วเครื่องเคียงก่อน คั่วให้มันหอมๆก่อนครับผมให้น้ำมันน้ำมันไอ้เครื่องเคียงที่เรา ตำออกมาครับหอมๆเด็ดๆเลยครับ สายปลามาเนี่ย แซ่บๆน้ำกันครับ ผัดปลาไหลทีเด็ดเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาติดตามรับชมน้ำกันครับ ปลาไหลใส่อะไรพี่น้องเดี๋ยวจารย์สุขจะ คั่วให้มันสุกก่อน โอ้ เด็ดเลยพี่น้องเอ้ย ปลาไหลหน้าบ้านเฮา ลุงลุงซักโปกครับประมาให้ครับ อืม
คนจะเล่นเลยห้าม
เด็ดเลย
ไปห้ามเปียกเลย
ผัดปลาไหลพี่น้อง น้ำกำลังเดือดบุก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 เดี๋ยวให้น้ำ แห้งจังน้อยครับผมเดี๋ยวใส่ผัก ทีเด็ดเลยครับเนี่ย มาแซ่บๆน้ำจัดสุกครับผมมื้อนี้ เด็ดแน่นอน จัดสุกใส่เครื่องปรุงไปเรียบร้อยแล้วครับเหลือไอ้ให้มันน้ำ บกยังไงเดี๋ยวใส่ผักครับผม ทีเด็ดเลยครับผม
ว่าแล้ว
ใส่เครื่องเคียงลงไปแล้วครับโอ้โหสีสัน
แต่คืนนี่หว่าไอ้นั้นน่ะเนาะ
น่ากินมากเลยครับพี่น้อง
ยายเลยนะยายสมพรน่ะ
นี่ครับ
เนาะแม่นางพรน่ะ คืนนี่หว่าที่ห้าร้อยไร่
มาแซ่บน้ำจัดสุกด้วยครับผมมาในพัดปลาไหล
ชาวบ้านเขาขอเป็นป่าเป็นต้นมันก็คืนคืนแล้วเขาจะไปทำอะไรมันน่ะ ใช่ไหม
เดี๋ยวตบด้วยกะเพราช็อตสุดท้าย
ถ้าเป็นเรา
สับเสร็จพอดีครับผม
ถ้าชาวบ้านไม่เอา ไม่เอาเรื่องแล้วใครจะนั่นน่ะ ไม่บอกไม่ใครเอาหรอกว่า
โอ้โห
อ้าวขอเขาคืนเขาก็คืนให้แล้ว
พี่น้อง
ว่าคุณจะเอาอะไรเขาอีก
เนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง
ปรินา
โอ้โห
ด่าปลาหมอตายเข้าปากใช่ไหม
เนื้อแน่นๆเลยครับผม
ใช่ไหม ตายเข้าปากเขาเพราะเขาอยู่มาหลายปีแล้วอ่ะ
โอเคครับผมปิดท้ายด้วยผักกะเพราครับ
สมัย กี่ฟ้ากี่ปีแล้วก็อยู่อ่ะ
อืม ปิดท้ายด้วยผักกะเพราเลย เรียบร้อยเลยป่ะเนี่ย
ที่ไปอยู่ไอ้
คน ปงปเลงปงเปง
คนของพระลังกา
โอ้โหเต็มหม้อเลยครับหกโตครับผม
ห้ามห้ามผ้าคลุมคลุมหน้านะ ที่ไปอยู่พระลังกาคนของมา
โอเคครับผมสำเร็จละเดี๋ยวปิดแก๊สเลย
ห้ามคลุมหน้าห้ามอะไรทั้งนั้น ดักขายได้หลายร้อย
อืมบางบองไปแล้วห้องก็ได้ เด็ดไป <laughs> อืม
เข้าเข้าหินแม่งเยอะนี่
ลายเด็ดๆเลยครับผม อืม จารย์สุขขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ